สวัสดีค่ะ ดิฉันสัตวแพทย์หญิงชนาการวุฒิคำประพันธ์นะคะ หรือหมอพลอย วันนี้เรามาพร้อมกับรายการ TalkaTECH รายการที่เต็มไปด้วยสาระความรู้ครบเครื่องเรื่องหมูค่ะ วันนี้เราอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ในสัตวแพทย์ดรอลงกตบุญสูงเนินนะคะ ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายชันสูตรโรคสัตว์กำแพงแสนหรืออาจารย์กี้ค่ะ อาจารย์กี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอพลอยครับ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพลูกสุกรหย่านมกับการเลี้ยงสุกรขุนนะคะ ทำไมคุณภาพลูกสุกรหย่านมถึงสำคัญต่อการเลี้ยงหมูคะอาจารย์
ในส่วนของลูกสุกรหย่านมเนี่ยนะครับมันมีผลโดยตรงต่อเรื่องของการเจริญเติบโตในสุกรอนุบาลไม่เพียงแค่สุกรอนุบาลนะครับมันยังมีผลโดยต่อเนื่องไปจนถึงในช่วงสุกรขุนครับหมอพลอยนอกเหนือจากการโตในช่วงอนุบาลแล้วเนี่ยเรายังพบว่าการที่ลูกหมูหย่านมมาตัวใหญ่และคุณภาพดีนะฮะมันจะไปมีผลต่อเรื่องของการเจริญเติบโตต่อในช่วงหมูขุนได้ด้วยดังนั้นคุณภาพลูกหมูหย่านมจึงสำคัญมากๆครับ
แล้วอย่างคุณภาพลูกสุกรหย่านมที่ดีเราพิจารณาจากปัจจัยอะไรบ้างคะ
อันที่หนึ่งคือเรื่องของน้ำหนักหย่านมต้องได้ตามเกณฑ์คำว่าตามเกณฑ์เนี่ยณปัจจุบันนี้นะครับเราก็มักจะเจออีกหนึ่งอย่างที่จะเข้ามาร่วมก็คือเรื่องของหลายๆฟาร์มลูกหมูเนี่ยมันดกขึ้นเพราะฉะนั้นจะมีปัญหาเรื่องของการแตกไซส์ที่มากขึ้นนอกจากน้ำหนักหย่านมแล้วสิ่งที่เราจะต้องดูก็คือคุณภาพของลูกหมูที่หย่านมครับหมอพลอยเพราะว่าคุณภาพของลูกหมูที่หย่านมลงมาเนี่ยนะครับจะมีผลอย่างยิ่งต่อเรื่องของการป่วยและการเกิดโรคเราพบว่าลูกหมูที่มันแตกไซส์นะครับลูกหมูที่ตัวเล็กเนี่ยมักจะเป็นตัวที่อมโรค
อืมค่ะ
อมเชื้อเข้ามาสู่ในระยะอนุบาลแล้วก็ต่อเนื่องไปยังหมูขุนซึ่งโรคที่มักจะมีปัญหาก็แน่นอนในบ้านเราส่วนใหญ่แล้วก็เป็น พี อาร์ เอส ก็หนีไม่พ้น พี อาร์ เอส กันดังนั้นสถานการณ์ณปัจจุบันนี้นะฮะในหลายๆฟาร์มโดยเฉพาะฟาร์มที่ลูกดกที่ที่ลูกหมูหย่านมจำนวนมากเนี่ยนอกจากน้ำหนักจะต้องได้แล้วคุณภาพหรือว่า ลูกหมูที่หย่านมไปเนี่ยจะต้องไม่เป็นตัว รับเชื้อหรืออมเชื้อไปแพร่เชื้อกันในช่วงอนุบาลแล้วก็หมูขุน
ค่ะแล้วเราจะทำอย่างไรไม่ให้ลูกหมูของเราอมเชื้อคะ
การที่เราจะป้องกันหรือว่าไม่ให้ลูกสุกรหย่านมเนี่ยนะครับการอมเชื้อโดยเฉพาะ พี อาร์ เอส ไปสู่ในเล้าอนุบาลนะครับประเด็นที่สำคัญมากๆมันก็ต้องเริ่มตั้งแต่แม่พันธุ์คราวนี้คำว่าเริ่มตั้งแต่แม่พันธุ์เนี่ยก็จริงๆจะต้องไล่กันตั้งแต่หมูสาวมาเลยแหละครับหมูสาวจะต้อง มีการเตรียมตัวที่ดี การสร้างภูมิคุ้มกัน มีการคูลดาวน์นะมีการตรวจสอบว่าหมูสาวเหล่านั้นจะต้องไม่เป็นตัว อมเชื้อ PRRS เข้าไปในฝูงแม่พันธุ์นะฮะนี่ประเด็นที่หนึ่งอันที่สองก็คือส่วนของสุกรอุ้มท้อง จากข้อมูลในฟาร์ม ผมก็เชื่อว่าเกษตรกรแล้วก็นักวิชาการในภาคสนามเนี่ยก็คงทราบกันดีว่าถ้าแม่สุกรอุ้มท้องครับหมอพลอยถ้ามันป่วย พวกนี้ขึ้นไปบนเล้าคลอดก็มักจะเป็นตัวที่แพร่เชื้อให้กับลูก ทุกท่านไม่จำเป็นต้องเห็นถึงขั้นว่ามันแท้งนะฮะเพียงแค่แม่อุ้มท้องคุณป่วยนะครับมีอาการป่วยกินอาหารไม่หมดนะฮะหรืออาจจะป่วยรุนแรงมากกว่านี้เนี่ยหมูของท่านก็มีโอกาสที่จะแพร่เชื้อ PRRS ไปให้ลูกตั้งแต่ตอนที่มันคลอดนะครับและแน่นอนช่วงที่สามก็คือช่วงของการเลี้ยงลูกนะครับช่วงของการเลี้ยงลูกก็เป็นอีกหนึ่งช่วงที่สำคัญมากในการที่เราจะผลิตลูกหมูที่จะปลอด PRRS หรือเปล่าในตอนที่มันหย่านมนะฮะประเด็นหลักๆก็คือเรื่องการได้รับ colostrum ที่เพียงพอนะครับได้กินนมน้ำเหลืองอย่างเต็มที่สำหรับลูกหมู แล้วก็การจัดการในในส่วนของโรงเรือนในเล้าคลอดเช่นการย้ายฝากนี่ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญอย่างหนึ่งถ้าเราย้ายฝากไปเรื่อยหรือย้ายฝากในช่วงจังหวะที่มีการป่วยของแม่ขึ้นมาเยอะเนี่ยเราก็มักจะพบว่ากลุ่มของลูกหมูเหล่านี้แหละครับที่ตอนที่หย่านมไปเนี่ยก็มักจะเป็นกลุ่มลูกหมูที่มีเชื้อ พี อาร์ เอส อยู่ในตัวแล้วก็เป็นตัวที่จะไปแพร่เชื้อกันในช่วงอนุบาลต่อไปดังนั้นวิธีการที่เราจะต้องตรวจสอบนะฮะว่าหมูในฟาร์มเราเนี่ยนะฮะมันสถานภาพของ พี อาร์ เอส เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับก็ต้องมีการตรวจเลือดต้องมีการเช็คเรื่องของ ELISA หรือว่าตัว Real Time พี ซี อาร์ เข้ามาร่วมด้วยว่าเชื้อมีอยู่ในตัวไหมลูกหมูที่คลอดมามีเชื้อไหมลูกหมูที่หย่านมมีเชื้อไหมโดยภาพรวมๆที่เราก็มักจะเรียกว่าต้องทำฟาร์มให้อยู่ในสถานะที่เป็น stable ต่อ พี อาร์ เอส นั่นเองนะครับเราก็จะได้ลูกหมูที่หย่านมปลอดจากการติดเชื้อ พี อาร์ เอส แล้วสุกรอนุบาลและสุกรขุนของฟาร์มเราก็จะปลอดภัยไปด้วย
สำหรับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ต้องขอบคุณอาจารย์อลงกตมากๆเลยค่ะสำหรับความรู้ดีๆ
ครับ
ก็ฝากผู้ชมทางบ้านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รายการ TalkaTECH รายการที่มีสาระความรู้ครบเครื่องเรื่องหมูค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ